ยายที่นี่94 ปีถึงเสียนะคะ แกก็แข็งแรงเดินได้ปังปังปัง FC นี่ค่ะ ดูต้นเมเปิลนะคะ เริ่มแดงนะคะ เนี่ยก็หมายถึงว่าฤดูหนาวเริ่มใกล้เข้ามาแล้วค่ะ FC เห็นไหมคะ ต้นเมเปิลเริ่มเปลี่ยนสี หาลูกหลานไปเป็นลูกบุญธรรม ค่ะน้องนางว่าสั่น ก็คงคิดถึงนางแย่เลยนะ คิดถึงค่ะ เขาคิดถึงค่ะ ต้นอะไรเอ่ยสีเหลืองๆนำมาปลูกที่จำปาดงได้ไหม ดอกไม้ค่ะนะคะ ประเทศไทยก็น่าจะมีนะ ปลูกได้สิทำไมจะไม่ได้ มันคล้ายดอกทานตะวัน แต่ว่ามันสวยกว่าทานตะวันเป็นกีบช่อๆ จับกีบช่อสวยมากเลย เออเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆสักครั้งหนึ่งไป พาไปดูใกล้ๆ เออ บ้านเราไม่มีเหรอคะ Hello boy
Oh, oh, beautiful boy.
<laughs> Beautiful boy <laughs>
J'en ai deux.
Beautiful boy เด้อ <laughs> ทำงาน Soon you do same you talk for ปาตงเบ
Mm-hmm.
You do for ปาตงเบ เดตึ๊ก เขาจะใส่กรงค่ะ เขาจะใส่กรงเพื่อไม่ให้ร่วงลงมาข้างล่าง เวลาเดิน นางจะเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยววันหลัง <laughs> นางเคยตกแบบสูงประมาณนี้แหละ ตกมาแล้วอะ ตกที่บ้านนะคะ มันไม่มีกรงนี่แหละตรึดตรึด กระดิกกระดิก <laughs> Beautiful the boy นี่
Mm-hmm.
นี่ เออ เออ
Oh, pas besoin de lunettes.
อ่ะเออเออเออ Good boy
Boy.
เฮ้ย good boy พี่แปซันแอม Merci beaucoup
Oui.
เฮ้ย
C'est gratuit. Je fais pas de danse à 20.
Merci beaucoup
<laughs> Bon, hey,
เห็นไหม
là, on va se prendre une mesure avant. Parce que
นี่คุณอาอารมณ์ดีค่ะนะคะ
ça arrive que ça soit
เออเลอเออเลอ
ici, là, en dessous de ça, il faut calculer 5, 8 plus 1 pouce et demi. Fait que j'ai 5, 8. Fait que petit du bas ici, 5 pouces et demi.
ผู้ชาย ดีทุกคนแหละที่นี่อ่ะ <laughs> ผู้หญิงนางก็ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์ยาหรือเปล่านะ เพราะนางก็เห็นคนเดียวนี่แหละ <laughs> นะคะแต่ว่าเรื่องหึงแฟนนะมันก็เป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะคะ เราก็ ว่าเขาไม่ได้นะคะ อันนี้เนาะมันเป็นธรรมชาติแต่เราก็หลีกเลี่ยงจนถึงที่สุดแล้วนะ เราก็ไม่อยากคุยเราก็ไม่คุยกับสามีเขาเลยนะ นางไม่เคยคุยเลยกับผู้ชายเนี่ยนางแบบว่านั่นแหละที่เด็กเด็กบอกว่า พ่อมานี่ฉันอยากให้เธอรู้จักพ่อฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากให้พ่อฉันรู้จักเธอมีการเด็กนิดเดียวใครก็เห็นอะ ใครก็เห็นนะคะเด็กอะนะแต่มันเด็กไงมันเอาลงในช่อง YouTube ในอะไรมันมักผิดกฎเดี๋ยวนางจะเอาลงในช่องชุมชนนะคะรูปภาพเดี๋ยวคอยดูนะนางจะไปหาดูไม่รู้ว่าช่องนี้มันยังอยู่ไหมสเตฟานสาวเทเลยลูกสาวคนเดียวนางคลิปลงไว้ที่นั่นค่ะ หรือว่านางปิดไปแล้วไม่รู้ช่องน่ะ นะคะ ถ้ามีนะถ้ามีนางจะไปแคปเอาภาพมาแล้วนางจะเอาลงในชุมชนให้เดี๋ยวไปดูนะสวยมาก มันสูงนะ เอาไปปลูกจำปาดงได้ไหมได้สิ นางจะดูแล้วนางจะ อันนี้นะเขาเอารากมันเอาเง่ามันไปปลูกค่ะ FC แต่ว่า ถ้านั่นเดี๋ยวนางจะเอาเมล็ดมันไปฝากลุง เราพาไปดู มันสวยมากถ้าประเทศไทยไม่มี นะคะมันเหลืองอลามมันเหมาะสำหรับ องค์ปู่ปริกิตค่ะ แล้วมันสวยมากนะ FC คุณดูช่อของเขาค่ะ เหมือนที่แกะสลักผลไม้อะเนี่ย เห็นไหมคะสวยไหม นี่ เห็นไหม สวยไหม นี่ นี่ดอกเล็ก นี่ดอกเล็กดอกน้อย นี่ค่ะ นี่ ดอกกำลังเริ่มจะบานสวยไหมคะ FC สวยก็กดไลค์ให้หน่อย นี่เอาแคปไปให้ลุงพลดูด้วยนี่ นะ